เบื่อไหมกับปลอกตะกรุดแบบเดิมๆ ลองมาดูปลอกตะกรุดลายใหม่ล่าสุดที่ซอผสมผสานระหว่างงานแฟชั่น ลายไม้ฝรั่งเศสร่วมกับงานแกะลายสไตล์แบบไทยๆ สวยกลมกล่อมลงตัวดูดีไม่ซ้ำซากและจำเจ ซึ่งลูกค้ามาที่หน้าร้านนะคะสำหรับปลอกตะกรุดที่ลูกค้าท่านนี้นำมาใส่หลอดแบบพร้อมเปลี่ยนถึงสองดอกด้วยกันค่ะ ดอกนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็น pattern แบบลายไม้ฝรั่งเศสที่เป็นการขีดละเหมือนลายไม้นะคะ แล้วมีการผสมผสานของการแกะลายแบบไทยๆ และที่สำคัญนะคะ ดูตรงฐานดีๆค่ะ ซอเบิ้ลให้แบบกันฉีกถึงสองชั้น ลูกค้าเลือกแบบสามหูทั้งสองดอกเลยนะคะ ก็จะมีความสวยกลมกล่อมแน่นหนาปึ๊บปั๊บดูดีมาก และที่สำคัญรองโฟงแดง แล้วก็ยังมีรองแบบกันน้ำปิดตายอีกชั้นหนึ่งค่ะ ส่งงานให้ลูกค้าพร้อมสองดอกเลยนะคะ แบบพร้อมเปลี่ยนที่หน้าร้านงาน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เต็ม มาพร้อมกับงานคุณภาพเปอร์เซ็นต์ทองเต็มสูงจริง กับรักสิริคลองหลวงใครสนใจก็มาเปลี่ยนกันได้ที่หน้าร้านมีพร้อมเปลี่ยนค่ะ